แล้ว70,000น่าจะประมาณ500ชิ้นไหม
เอา
ไม่เคยตีเลยฮะ
เออ
มาแม่ไป
200ป่ะ200
200เหรอ
ไปไหม
เออ200เหรอ200 200เออนะรอไอ้คนนึงกัน
ไหวไหว
รอเดียวเตียวกัน
โป่งไอ้ที่นั่นตัวมันกระโปง
โอ้
ระวังแค่ท่าที่มันวาง ไอ
ไอ้เหี้ยลืม อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเฟีย
เออนั่นแหละท่านั้นระวังแค่ท่านั้น ตัวฮิวก็ยืนไกลๆก็ไม่เป็นไรแล้ว
ต้องเฮียวโดน
ค่อย
ต้องเฮียวตัวเองเลย
ไอ้พี่ก็สิวเลื่อนรถวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีมอนพี่
skill เหี้ยแล้วเนี่ยกูก็เกลียดเลยเฮ้ย โอ้โหแล้วก็จะกูจะหนีได้กูก็โดนแล้ว
จริงพี่ก็สิวปล่อยแตกได้นะพี่เพราะว่าเขาแตกแค่ห้า
อาคาด
5.1
เอือ
5.1ไม่มีสเต็กเลย รู้สึกว่าน่าจะไม่รอดแล้วที่โดนลุม
พระเอก ผู้ชายคนนี้
ดีครับผมมาหาแล้วครับ
มามามา
มันกี่ชิ้นวะเนี่ยพี่
แกะได้ทัน แกะได้ทันกูแล้วกัน200มั้ง
ไม่ผมน่าจะไม่ได้แกะนะพี่ไอดีนี้มันไม่มีแกะ มันมีแกะสูงมีแต่ตกปลาที่สูงสัตว์
เหี้ยละ
ผมไม่มีที่อะไรเลยพี่นอกจากไอ้ นั่น
ท่าเนี่ย ที่น่ากลัวท่าเดียวนอกนั้นไม่มีอะไร
แรก
skill อะไรวะเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าไปข้างหลังกัน
ไปเลย
สองอิช ก็
โดนเปียสองรอบแล้วกว่า
อ๋อเหี้ยโดด skill ใช่ไหม
ไอ้หนมอ่ะไอ้หนมมันใส่เสื้อเมอร์8มาตี โดนท่าเพียแล้วก็เดินไปออก
โดนตีแตก
กดดูดเลือดแล้วโดนเพีย ถ้ามันกดดูดเลือดกดใกล้ตอนกระตีใกล้ไหนแล้วกดจะดูดเลือดไม่โดนเพีย
โดน skill เมื่อกี้โคตรแรงเลย
เสียเสื้อมือฟรี
เออเสียเสื้อเมอร์ฟรีแล้วตี ที่มันตีไม่ยาก รถหนีไอ้สัตว์โอ้ย หนีเอาไป
แล้วหมดไม่ได้เอาคนมานานมา เวียนละ
เลย มา
รับกันนะ
ถ้าเทียบกับบอสไฟคือที่นี่ กระจอก
โคตรกระจอกเลยพี่
กระจอก
กระจอกมากเลย
โคตรไฟแบบน่าเกลียดมากเลยอุ้ยไอ้เหี้ย skill นี่โคตรแรงเลย เฮ้ยสวยเอ้ยไม่ตายเหรอ
ไอ้เหี้ยกูจะแทงแม่งกูโดนเปีย
เมื่อกี้มันยกขาขึ้นแล้วมันตายเลย กี่ชิ้นอะกี่ชิ้น200
200
โอเค
แกะเอาค่าสเต็
นี่เวลาผมจะกลับบ้านแล้ว
ก
เอากระเป๋าเฟรมที่ผม แมว
โอเคโอเค โย่คุณเมนว่าไง ตื่นไปยัง ช่วงนั้น8 โมง
สวัสดีทุกคน เออ
อ้าว
ฝันดีสดชื่นมาก
มาแล้วฝันดีหรือยัง
<laughs> มาถึงฝันดีเลย
สวัสดีเปล่าไม่สวัสดีนะ
เพิ่งตื่นที่ยังไม่ได้กินน้ำด้วยซ้ำ
หาย ไปล้างคุกกัน
อะไรนะเดินคุก
ไปล้างคุกกัน
อะไรนะ
อันนึงเดี๋ยวรอคนก่อนคนยังมายังน้อยอยู่เลย
ไปหน่อย
น้อย